ไม่อยากให้น้องที่จับประตูแบบนี้มีดราม่าขอร้องนะคะ
ขอ
อย่ามีดราม่าที่ปริซื้อมาแล้วเอามารีวิวคิดว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าชอบเดียวกันที่เข้าใจความรู้สึกเดียวกัน
คน
หรือว่าคนที่อยากจะใช้แบบปริศจริง ๆนะคะด้ามจับประตูสุญญากาศเนี้ยจริง ๆมันตอบโจทย์กับปริศมากเพราะว่าช่องๆของประตูปริศอะมันจะเป็นช่องเล็กๆใช่ไหมเวลาปิดจับอะบางจังหวะบางจังหวะที่มันเปิดยากเท่านั้นเองค่ะไม่ได้มีอะไรเลยขอร้องทุกคนอย่ามีดราม่าเลยนะแม่ถ้าดูแล้วคิดว่ามันตอบโจทย์กับชีวิตประจำวันการใช้งานนะซื้อได้เลยค่ะคิดว่ามันยังไม่ตอบโจทย์อันเก่าใช้ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะปริศไม่ได้บังคับอยากบอกให้ดูเฉยๆค่ะว่าถ้าจับแล้วมันจะเป็นแบบไหนถ้าติดที่จับประตูสูญญากาศแบบนี้มันก็เปิดปิดสะดวกง่ายเท่านั้นนะแม่อาวันนี้ปริศไปซื้อเพิ่มมาแล้วค่ะบวกมาสามอันเลยลองใช้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วตอบโจทย์ค่ะไม่หลุดไม่ลุ่ยไม่ลอกจุบดีเลยค่ะเหนียวหนาแน่นแกะออกอีกแทบจะยากมากแล้วคือการใช้งานเนี่ยสะดวกสบายค่ะตอบโจทย์ใช้ชีวิตประจำวันง่ายมากอันที่ซื้อเพิ่มนะคะก็จะเอามาติดข้างในแบบนี้เลยค่ะเป็นคู่เป็นคู่ไปเลยน้องจุบติดง่ายค่ะไม่ทำให้กระจกเป็นรอยแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้อีกถอดเข้าถอดออกได้นำมาใช้ได้อีกเรื่อยๆเลยแม่ชอบเหมือนกันพิกัดในตะกร้าเลยนะคะ